Hi everyone สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ทุกคนนะคะ มาพบกับคุณครูนะคะใน English Class by ครูแคทนะคะ วันนี้นะคะคุณครู เอ๊ะวันนี้คุณครูมีอะไรมาให้เราดูด้วยนะ อยากรู้ไหมคะว่าเป็นอะไรเชเดน What is this? นี่คืออะไรคะ อ่า นี่คือ This is a corn ข้าวโพดนะคะ ถ้าเอ๊ะทำไมคุณครูถือข้าวโพดมาวันนี้ เพราะว่าคุณครูหิวนะสิคะ คุณครูหิว คุณครูก็เลยกินข้าวโพดดีกว่า อ่า อ่ะ ก่อนที่จะกินข้าวโพดนะคะ คำว่าคุณหิวไหม ภาษาอังกฤษพูดว่ายังไง อ่า ก็คือ Are you hungry? Are you hungry? คุณหิวหรือยัง อ่า ถ้าเราหิวแล้วเราไปกินกันเลยค่ะ เอาไม่ใช่นะคะ อ่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนพวกเราในหัวข้อ food and drink นะคะ ก็คืออาหารและเครื่องดื่ม พร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ ไปเลย คำแรกนะคะ ham chicken bean tomato yogurt milk juice soda shrimp eggs lemon orange chilies bacon pork popcorn cantaloupe chip French fry cake hot dog cupcake cookie mango tree papaya cheese carrot sausage butter cereal ต่อมานะคะเรามาเรียนรู้ประโยคนะคะ ประโยคที่คุณครูสอนไปข้างต้นนะคะ คุณหิวไหม ภาษาอังกฤษถามว่า Are you hungry? Are you hungry? ถ้าหิวตอบว่ายังไงคะ อ่า ถ้าเราหิวเราสามารถตอบได้ว่า Yes, I am.
ถ้าไม่หิวล่ะคะ อ่า ถ้าเราไม่หิวนะคะ เราก็ตอบปฏิเสธไปค่ะว่า No I am not อ่า จำได้ไหมคะ ไปลองฝึกกันนะคะ นักเรียนสามารถนำประโยคนี้ไปฝึกกับผู้ปกครองนะคะ แล้วก็สามารถอัดคลิปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ see you again next time บ๊ายบาย.